จะห้อย
ลงมา
อย่างนี้แต่ตรงนี้ถ้าสบายนางยาวเกินไม่ได้อาจจะเป็นบริพัตร
อ๋อครับอาจารย์ อ๋อครับ
นะเห็นไหม
อ๋อเราต้องเลือกชิ้นให้ถูกต้องอันนี้เป็นลำธารที่ไหลออกมา
ใช่ ใช่แล้วนู่นปั๊บนี่เข้าบ่อกอง
ลงมานี่เข้ากรองมานี่แล้วตัวนี้มาจากไหนครับมันไปไหนครับ
น้ำตัวนี้ จะไม่เชื่อมกับบ่อนู้น ตรงนี้เราจะวางท่อ4 นิ้วไปมาทะลุตรงนี้
อ๋อโอเค ฮะ
เนี่ยมาทะลุตรงนี้
เป็น overflow ออกมา
ใช่
ครับแล้วเข้ามานี่ อ๋อทุกคือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องทุกบ่อที่มันจะต้องสัมพันธ์กันมันอาจจะมี
ใช่
direct มาบางพื้นที่ก็ได้
ไม่จำเป็นเพราะตรงนี้ พี่อริยาก็อยากจะเลี้ยงปลาให้คนได้สัมผัสในนี้
อ๋อ
ปลาคาร์ฟ
ลำธารจะไม่มีปลา
ไม่มีปลา
ครับ
เนี่ยเลยบ่อเราเลยตัดอยู่แค่นี้
อ๋อนั่นคือความต้องการของเจ้าของ
บ่อนี้แยกกันเป็นสองส่วนเลยตรงนี้
อ๋อครับครับ
นะครับบ่อตรงนี้เราก็จะมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไหลไปนู่น
อืม
ถ้าสังเกตดูว่า ตรงเนี้ย น้ำตรงนี้ก็จะไหลทะลุไปนู่น จะไหลทะลุไปนู่น
ครับครับโดยการที่ว่าเอาหิน
ใช่เอาหินมาปิดเสีย
มาปิดมาบังอืม
มันก็จะทำให้เกิดมิติว่าเวลาน้ำมันไหลลงมาหินมันก็เหมือนกับถล่มมากองตรงเนี้ย
อ๋ออารมณ์ทำให้เหมือนหินถล่มมากองปิดทางน้ำ
ใช่ มากองมาปิดทางน้ำแล้วมันก็มุดไป
ครับอาจารย์
แต่ถ้าปกติถ้ามึงทำมึงจะเชื่อมน้ำให้เห็น
อ่ะ อ๋อโอเคนึกออก
แต่ของกูนี่ไม่เห็น
โอเค มันมาอย่างไงมันมีที่มาที่ไปอย่างไง
แต่ว่าเราต้องการให้เห็นก็คือมุมนี้
ครับอาจารย์
มุมนี้
อืม
เราต้องการให้เห็น ท่านมันจะทำให้คนที่มาสัมผัสนี่จะไม่ก็เรียกว่าไม่เฝือ
อืม
มองแล้วเอ้ยไอ้นี่ลำธารนี่น้ำคลิกสวย
ครับ
น้ำตรงนี้อยู่ๆป๊อปทำไมมันถึงไปมุดตรงนี้ก็เกิด ฉุกคิดความค้นหาว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ไง
อืมนี่คือสิ่งสำคัญไม่จำเป็นต้องเปิดเผยหมดทุกเรื่องในส่วนของงานสวน
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เรื่องของลำธาร
อ
ครับ
ย่างทรีเฟิร์นตัวนั้นเห็นไหม
ครับ
ตัวนี้สูง จากโคนถึงปลายยอดก็3 เมตรเราเตรียมรูไว้แล้วก็พอดีเลยหลุมนั้น
อ๋อเตรียมอ่างนั่นที่แรกแล้ว
เพราะว่าปลูกต้นนี้เอียงต้นนี้ก็เอียงรับ
เส้นมันรับกัน
เส้นนี้ก็รับ
อ่าฮะอ๋อมีมิติมากต้นใหญ่
เห็นไหม นั่นแหละ
แอนต้นเล็ก
เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดู
ได้ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ดูจากภาพรวมนะอาจารย์คุมโทนสีด้วยนะตั้งแต่สีโครงสร้างสีวัสดุที่ใช้หินต่างๆคืออะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
คือถ้าสวนสไตล์ tropical ถ้าแก่นแท้มันจริงๆนะมันก็จะมีสีมาแต้มมาน้อย
อ่า ครับ
นะครับแต้มได้ไหม ได้ไม่มีปัญหา
หมายถึงสีของธรรมชาติความเป็นธรรมชาติจริงๆอะนะ
แต่ว่า คือมันก็จะกลายเป็น ตลาด
อืม
เวลามองไปเพราะแต่ถ้าเรามองนี่หนึ่งคุณได้ความกลมกลืนใช่ไหมความกลมกลืนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ สไตล์ของมันคือดิบดิบก็คือดิบจริง
มันจะมีความคลาสสิกในความเป็นธรรมชาติซึ่งโทนสี
ๆถูกต้อง
pattern เดียว
pattern เดียวกันแล้วอาจจะแต้มนิดๆหน่อยๆเข้าไปที่เป็นไฮไลท์เนี่ยอย่างเช่นเนี้ย
โอเค เข้าใจ ครับ
พวกนี้เราก็แต้มนิดหน่อยกระรอกแดงเนี้ยแต้มไปนะครับ
กระรอก เอ๊ะอาจารย์วางตอไม้ด้วยครับเนี่ยตอไม้บรรยากาศเนียนมากเลยอ่ะ
นี่คือโซน ก็เรา image ว่าเหมือนกับว่านั้นโดนน้ำพัดมาค้างเนี่ยไม้
ครับ
ตามธรรมชาติมีทั้งไม้ตายซากมีไม้เป็น
อ่าฮะ อ๋อครับ อืม
อย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะรังสรรค์มันนะว่าเราจะเอามาเล่นกับมันไงนี่ตอไม้ของพี่ก็เยอะแยะผมก็มาเก็บ
อืม อ๋อครับ
แต้มเข้าไปนะครับ
ก่อนถึงอาคารสองจะมีได้พักสายตามุมนี้เหมือนกัน
ใช่มุมนี้ก็คือ แบ่งโซนที่ชัดเจนออกไปสองโซนเลยนะครับแล้วคุณดูว่า
ครับอาจารย์
ตรงกลางที่มันแบ่งนี่เราจะไม่เล่นอะไรฉูดฉาดแล้วก็เล่นสไตล์ เรียบๆเป็นหญ้าตอดป้อง
อืมครับครับ
ว่านงวงช้าง
ครับ
นะเป็นเส้นๆเข้าไป
อืม เรียบๆมาก่อน
เรียบๆมา
อืมฮึอืมฮึ
นะฮะตรงนี้เวลาเราเข้ามาสัมผัสก็คนเข้าไปดูชมปลาได้
อ๋อมีปลาครับอาจารย์
ตรงนี้
มีเห็นมีหินก้อนใหญ่วางสี่ห้าก้อนนี่คือแนวคิดคืออย่างไรบ้างใหญ่มากอะเป็นแบบหลายเมตรมาก2 เมตร3 เมตรเงี้ยอาจารย์
ตัวนี้เป็นตัวหินชุดที่ใหญ่ด้านนี้เป็นตัวดึงน้ำหนักจากตัวน้ำตกด้านหลังมาแล้วดึงด้านคุณมาใส่ก็ล็อกก๊อกแก๊กเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะดึงน้ำหนักมาได้ความสมดุล
ด้านหลัง โอเค balance ต้นไม้ก็ช่วยแล้วแต่ต้องเอาหินมาช่วยด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อโอเค
ถ้าคุณใส่หินแล้วเรามองเห็นไหมผมมองเห็นแบบนี้มันจะ
มันมี Impact
มี impact
โอเค
ดึงมา
อ่า
ดึงออกมาเลย
อ๋อโอเค
เห็นไหม
น้ำหนักต้องเหมาะสมมันต้องจัดให้มันดู Impact การ balance โอเค
เวลาวางหินสำคัญว่า แต่ละก้อนเนี่ยมันจะช่วยพยุงก็ว่าดึงความสมดุลกัน
ครับ
ใช่ไหมงั้นเวลาถึงมาอย่างนี้คุณดูผมจะวางธรรมดา เพราะว่า
ก้อนไซส์ธรรมดา
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังของน้ำ
ครับ
อย่างนี้ก้อนเนี้ย ถ้าโดยธรรมชาตินะไหมเวลาน้ำมันวิ่งมาเนี่ยกระแสน้ำมันแทงมาเงี้ยก้อนนี้ทำไมวางต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า เมื่อชาติปางก่อนมันอาจจะน้ำเซาะ
อื
นี่คือ detail
ม อืม
ลูกเล่นตอนดูหินแต่ละก้อนว่าถ้าเข้าถึงมันนะ
ครับ
กระแสน้ำมันแทงมาเงี้ยหินตรงนี้
ถูกกัดเซาะ
ถ้ามึงไปวางพลิกด้านนี้
อ๋อคนละอารมณ์กันเลย
จ
อ๋อโอเคโอเคอาจารย์กำลังบอกว่าให้นึกถึงความเป็นธรรมชาติอิงจากความเป็นธรรมชาติจริงๆของกระแสน้ำที่พัดมา
บเลย ใช่เนี่ยคุณดู คุณดูตอไม้ที่มันวางนี่ปุ้มน้ำไปทางนี้แล้วก็เส้นไปทางนี้
อ่า อ๋อ
ไอ้นั่นมาคือสวนทางมาก็
ย้อนบ้าง อ๋อโอเคครับอาจารย์
นะหินเนี่ยดูดิ มันจะม้วนออกไปแล้วก็มุดไปใต้ก้อนนู้น
ครับ อืม
ก้อนนี้
อ่าฮะ
ตอนไม่มีไม้พุ่มผมเอาตัวมาดึง balance ต้นว่าต้นนี้
ต้นว่า
ใช่
ครับ
มาดึงความสมดุลกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวปาไปดูทางนี้ได้ไหม
อืมฮึ อ่า
อีกอันนี้ก็อีกอารมณ์หนึ่งเดี๋ยวจะมี สวนสไตล์เป็นอังกฤษนะอีกนิด
เดี๋ยวอาจารย์ก็ต้องเพิ่มต้นไม้อีกนิดเพิ่มอีกหน่อยนึง
ใช่ อีกนิดอีกหน่อยนึงก็จบแล้วเพราะว่าอยากจะได้โล่งๆเพราะทางนู้นเรามันอึดอัดแล้วไงทึบแล้ว
ครับ ครับอาจารย์
เนี่ยมาทางนี้ก็เดี๋ยว
ก็เป็นแนวสวนอังกฤษขนานตัวขนานแนวรั้วหน้าบ้าน
แนว มีดอกน่ารักเล็กๆไม่อะไรฉูดฉาดมากเห็นไหม
ครับก็สามารถนั่งทานตามมุมต่างๆได้เอาหิน
ใช่
นั่งบนก้อนหินได้นะครับ
ก็ตรงนี้เป็น ลูกค้าเดินมาจากร้านนู้นเข้าซอกนั้นเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสวน โต๊ะอัลลอยประมาณนั้นแหละเป็นชุดๆแล้วตรงนี้ก็ที่คุยกันไว้ก็จะเป็นเก้าอี้
ครับครับ เป็นบาร์เนี่ยครับ
เป็นบาร์นั่งแบบตัวเดียวอันนี้โต๊ะเป็นชุด
อ๋อครับอาจารย์ อันนี้ก็ดูรู้สึกโปร่งโล่งแล้วมีสามารถนั่งได้อีกเหมือนกันอีก
ใช่
feel หนึ่งนะครับ
อีก feel นึงไงเพราะว่าบางคนชอบ feel สไตล์แบบโล่งๆบางคนไม่ชอบรกๆก็โอเคให้มันเป็นสองเวอร์ชั่นไป
สังเกตโทนอาคารจะเป็นคุมโทนหมดเลยนะสีอาคารสีดำสีเทานี่คือเจ้าของชอบด้วย
ใช่ ชอบ
อ๋อครับ
ของมาจาก ความชอบของเขาก่อนส่วนตัวหรือลูกสาวพิริยาแกชอบสีดำ
ครับ เลยเป็นคอนเซ็ปต์ตั้งแต่หินมา
พ อผมเอาหินดำเข้ามานี่ชอบใจอย่างไรคือไม่คุยเลยตอนแรก
ครับ อืม
คือตอนแรกแกก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะเอาแบบรกๆอย่างเดียวเหรอ
ครับ
ก็เลยมาตอนหลังพอเราเริ่ม จับทางถูกว่าอ๋อลูกสาวแกชอบ ดีไซน์แบบนี้แบบนี้เราไปดึง
โปร่งโล่ง
concept มาเพื่อให้เขามา ยอมรับเราด้วยในการใช้วัสดุอะไรต่างๆนะครับ
ครับอาจารย์
ตัวนี้สำคัญมาก ถ้าเรา
ในการอาจารย์กำลังบอกว่าเรื่องของการศึกษาระหว่างทางในการทำงานก็ต้องมีศึกษา ลูกค้าอยู่เหมือนกัน
เราก็ต้องดูเหมือนจะดูเขาพฤติกรรมเขาเป็นยังไงก็เป็นคนชอบยังไง
จับทริค ครับอาจารย์
อะไรเงี้ยเราก็เอาชิปจับมาแล้วก็มาปรับ
ปรับ ครับ
ครับแต่ลักษณะการทำอย่างนี้เจ้าของก็ต้องเข้าใจตัวตนของเราไง
โอเค
ใช่ไหม
ครับ
การบอกว่าคุยครั้งแรกก่อนก็ เอาแล้วแต่อาจารย์
ครับอืม
แต่แล้วแต่ผมเนี่ยก็โอเคเดิมที พี่ก็จะไปถ่ายรูปดูเป็นสิบสิบล้านเลยมาเอารูปไปดูนี่ก็สวยร้านนั้นก็สวย
ครับ
ผมก็บอกว่าพี่ถ้าจะจ้างผมมานะ ไม่ต้องไปดูเจ้าอื่นดูผมคนเดียว
อืมอืมอืม
คนหนึ่งอาจจะ เห็นแต่ผลงานเราแต่ไม่เคยสัมผัสวิธีการทำงานของเรา
ครับ อืมอืมอืม
นะ
อันนี้มีผลมากเลย
พอเห็นผมทำงานปั้งเดียวนี้แกก็เลยบอกว่าอ่ะ
เปิดเลย
แล้วแต่เธอเลยก็แล้วกัน
ครับอาจารย์
เราจะซื้อแล้วก็บอกว่าพี่ ผมอยากซื้อต้นไม้อย่างนี้เฟิร์นขนาดนี้นะแกบอกว่า
อาจารย์
เธอจะเอาขนาดไหนเธอก็จัดมา
อ๋อครับ
นั่นแหละ
ดีมากเลยครับเนี่ย
ต้นไม้ก็ปล่อยให้เราตัดสินใจในการเลือกทุกฟอร์ม
ครับอาจารย์
เขาจะไม่มายุ่งเราเลย
มันก็ทำให้งานมีประสิทธิภาพนะ
ใช่เพราะเราบอกว่า
อย่างใจครับ
พี่ผมอยากได้เส้นอย่างนี้นะ เธอก็ไปหามา
ครับ
ใช่ไหม
อืมฮึอืมฮึ
งานมันเลยออกมาเข้ามานี่โปร่งเส้นโปร่งตรง อ่ะเราก็เบรกด้วย
หลิว
เหลียวนิดนึงเอาสไตล์พวก
ครับอาจารย์ แนว
modern กันมาหน่อยนึง
อ่าใช่ครับมีความอังกฤษหน่อยนะ
คือผสมผสานอ่ะ
ครับ
มันเหมือนกับ contemporary แหละผสมผสาน งานเข้ามา
อืม
ปังจบเลย
ผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาผมรู้สึกว่าที่สุดแต่ผมได้ยินเสียงน้ำเนาะแล้วก็มัน ค่อยๆไล่ๆมาจากเรียบๆเรียบ
ใช่ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นที่จอดรถแต่ว่าตรงนั้นเขาก็จะทำให้เหมือนป่าดิบชื้นเหมือนกัน
อ๋อครับ
ด้านลงรถกำลังทำอยู่
อือฮึอือฮึอือฮึ
นะครับ
อืม ผมเชื่อมั่นนะครับว่าที่นี่ถ้าเปิดเมื่อไหร่นะ รับประกันเลยว่าปังแน่นอนนะเป็นสิ่งที่ คนที่ชอบคาเฟ่หลงใหลในคาเฟ่และก็ชอบผลงานของอาจารย์พิสาร จะต้องไม่พลาด กับคาเฟ่แห่งนี้นะฮะ
ก็เรียนเชิญถ้าใคร น่าจะสิ้นปี
อืมครับอาจารย์
อาจจะเปิด
ครับ
แล้วก็ อาจจะเป็น จุดหนึ่งสำหรับไว้พักผ่อนใจกลางกรุง
มากๆเลยครับอาจารย์วันนี้ได้เวลาที่อันสมควรครับอาจารย์
นะครับตรงนั้น ก็ ครับ
โอกาสต่อไปคงจะ ไปหาอาจารย์บ่อยๆอีกทีหนึ่งนะฮะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณมากครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ